มายามเทิงบ่วงได้ปลาดุกพร้อมครับ
เอ้ย ลูกมันครับพี่น้อง
สบายสบายแบบลูกอีสาน สวัสดีครับ นี่ก็บรรยากาศแดดร่มลมตกยามมื้อแลงครับผม หาใส่หนูอีกคือเก่าครับพี่น้อง ว่าสิหาใส่แถวสระครับวันนี้ นี่ครับ คิดว่าเห็นฮอยหนูที่แถวสระครับ นี่ครับ ก็สิมาลองใส่เบิ่งครับพี่น้อง ฮอยหากินซื่อๆ บ่นะครับ นี่ครับพี่น้อง ไปนี่นะครับ ลองใส่เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้อง ใส่เดียวแล้วครับ หลังหนึ่งครับนี่ ใส่ทางบังคับนี่นะครับ ลวดทางใบตองนี่นะครับ นี่ครับ อยู่ต่ออีกครับพี่น้อง เทื่อหนูมันหากินแถวเลาะสาครับ เห็นฮอยอยู่แถวเลาะสาครับ ลองใส่เบิ่งครับพี่น้อง เป็นจังไดสิเที่ยวคือความคิดบ่ นี่นะครับ นะครับ หลอดมานี่ ใส่เบิ่งอีกก็ครับ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง หลังที่สองเฮา ที่นี่นะครับ มาเบิ่งนำกันครับ สิคือบ่ครับพี่น้อง ลองใส่เบิ่ง เห็นทางอยู่เลยครับ ลองดักนี่เบิ่งอีกกันจักหลังครับพี่น้อง ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง หลังที่สามเฮา เบิ่งอีกครับพี่น้อง หาหม่องใส่อีกเบิ่ง ทางเป็นจังได คือบ่ ครับพี่น้อง นี่ครับ ว่ามันเที่ยวมาทางนี้เลยเหรอครับ แต่ว่าสิแล่นบ่มื้อแลงนี่เฮาบ่ฮู้ครับ ลองใส่ไปเบิ่งครับพี่น้อง ข้ามายามครับ เฮาก็ย่างหาไม้ใส่จนเมื่อยครับ มาพ้อไม้เด็ดครับพี่น้องนี่ครับ เฮาก็สิใส่ถิ่มไว้นะครับ นี่ครับ ทางออกก็หลายทางครับนี่ครับ ผมก็ใส่ดักไปนี่แน่ครับ แลงมาลุ้นนำกันครับพี่น้องนี่ครับ ทางงามๆ เลยครับ เข้าไปในป่าครับ เข้าไปในโพนครับ ผมก็ใส่ดักไว้ครับพี่น้อง ก็ลงมาเพียงผีแน่ก็มีครับ ครับ นี่ครับ เฮาก็ใส่ดักไว้เลยครับ ครับพี่น้อง ไม้เด็ดมื้อแลงครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันตอนแลงครับ ผมใส่แล้วแล้วครับพี่น้อง มายามนำกันครับ สิหมานบ่หมาน พี่น้อง ในเวลายามหนูแล้วครับ นี่ครับ กลางค่ำกลางคืน ระมัดระวังเด้อครับ บักใหญ่หนึ่ง อุ้ย ขี้เข็บครับพี่น้อง ยามหนูนำกันครับพี่น้อง จากที่เราใส่ไว้ตอนกลางเว็นครับ หมานบ่หมานครับ เดี๋ยวยามเลาะสานี่ก่อนครับพี่น้อง มีหนูมีหยังบ่ สาผมก็ใส่เบ็ดปลาไว้พร้อม บ่วงนี่ยังบ่ทันมีครับ ต้องใส่เบ็ดปลาไว้นำกับปานนั้นครับ มีปลาบ่ โอ้ ปลาดุกอย่างดีครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับ มายามเทิงบ่วงได้ปลาดุกพร้อมครับ ปลาดุกตัวงามๆ เลยครับ หมานปลาดุกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกนาเฮาครับ เทิงยามหนูเทิงใส่เบ็ดไปพร้อมครับ ครับ เดี๋ยวปลดกัน อันตรายย่านเงี่ยง นี่ครับ ตัวงามๆ เลยครับ เสียบเหยื่อไว้นำก่อน หากินได้อย่างครับมื้อนี้ เทิงยามเบ็ด เทิงยามหนู ใส่หินได้ยังครับพี่น้อง ปลาดุกมาแล้วหนึ่งแต้ม มาแล้วครับ ยามหนูต่อกันครับพี่น้อง ยังยามเบ็ดอีก บ่วงอันนี้ก็ยังอยู่ครับ หลังนี้ก็ยังคือเก่า หลังนี้ก็ยังอยู่ครับ หลังนี้ก็บ่ทันถืก ยามเบ็ดนำกันครับพี่น้อง เสียบเหยื่อไว้นำกันครับ ปุ่นปลาค่อลอยอยู่พุ่น บักใหญ่หนึ่งครับ เดี๋ยวเสียบเหยื่อกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เสียบเหยื่อไปนำ ยามเบ็ดไปนำ ยามบ่วงพุ่น หนูไปนำครับ หลังนี้มันได้ร้อน ปลา ปลาค่อ นี่หลังหนึ่งเลยนี่ มีโตบ่ บ่ทันหลอนซ้ำ ไปครับ ยามหนูต่อครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง หวัดดีตอนเช้าครับ ได้ยามหนูคือเก่าครับ คืนบ่หมานปานใดครับ หนูได้ปลาดุกตัวหนึ่ง มายามตอนเช้าครับ สิหมานบ่ ลมจักหน่อยครับมื้อนี้ ก็บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮาคือเก่าครับ ขอบคุณครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง สนูวาว ลมปล่อยวาวครับ นะครับ ทุ่งนาเฮานะครับพี่น้อง ยามหนูกันครับ สิหมานบ่หมาน ยินแต่เสียงสนูวาวครับ เบิ่งมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง สิหมานบ่หมาน หนูสิออกอยู่บ่มื้อนี้ หนูหนาวคือกันบ่ ครับพี่น้อง หนูน้อย เอ้ย ลูกมันครับพี่น้อง ลูกหนู ลูกหนู นะครับ นี่ลูกหนู เอาบ่เอาแล้วครับ ตัวน้อยเดี๋ยวสิปล่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิปล่อยครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ หนูน้อยครับ น้อยหลายเฮาก็บ่เอาแล้วครับ ปล่อยเข้าไปฮูคือเก่า นะครับ ให้มันใหญ่ครับพี่น้อง น้อยโพด มาหนูน้อยครับ หนูใหญ่สิหมานบ่น้อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันครับ เห็นแต่หนูน้อย ทางก็แปนแปนครับ